ครับวิถีนาทามสวัสดีพี่น้อง วันนี้ เราจะ ออกมาตกปลากลางคืนกันเนาะ ตกปลานอนเฝ้าปลากันเนาะโอ้โหว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวรอชมผลงานกันครับผม บ่ได้ลงคลิปมาอาทิตย์หนึงหรอก เพราะว่าบ่ได้ออกตกปลาเนาะ ก็เลยบ่มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวค่อยติดตามกันครับผม อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วล่ะบ่ทันบ่ได้ลงคลิปเลย ไปติดตามนะครับ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดี รอติดตามผลงานครับผม สวัสดียามเช้าพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนเขานอน เทิงเรือเนาะ บ่ได้หยังกันเลยได้ปลาสองสามตัว เดี๋ยวเราจะไป ขยับ เรือ ออกไปใช้เนาะ ว่าสิมีตัวบ่เนาะ ลุ้นๆกันครับ
เออ เฮ้ยตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ย อัดเลยอัดเลย อีอยู่แล้ว อีเอ็น
สร้างพ่น มาแล้วพี่น้อง
เฮ้ยหลุดไม่หลุดเรือวิ่งตัว
อะไรอะไร
สร้อยสร้อย
สร้อยสร้อย
สร้อยเออ
ยกใส่ยก
สายยกสายยก
ใส่จานใส่จานโชว์ปลาหน่อยดิ
เดี๋ยว ประเด็นเดี๋ยวเขาจะให้โชว์ปลา
เออไม่ใช่กลัว หลุดลงไปตก
ดูหลอกติดได้แล้ว ปลา แม่ โชว์สวิงไปโชว์สวิงไปโชว์สวิงไป
ไหนก็ไม่ต้องโชว์แล้วมั้งกูว่านี่
เดี๋ยว มันเข้า กล้อง
ได้แล้วพี่น้อง ตัวที่สามสร้อยนกเขาตัวแรก
สวย
สวยสวยพี่น้องติดตามกันไปครับ
ลอกไม่ออกนี่
เยอะแล้วครับ สวิงเตรียมสวิงหน่อยทั้งคนข้างหลังอ่ะ
ขึ้น
เดินเดินมาตักหน่อย
หมดแล้วมันหมดแล้ว
โยน ระวังไปพันหางเรือ จีใสสวย
ได้สวย วู้ฮู้เอ้ย
ใส่สองพี่น้อง สร้างเบิด
เอาแต่นอนไม่ได้ปลาหรอก
ไปรุ่นต่อ
เจ็บมือเลยเจ็บไปเจ็บ เห็นนะไอ้บอมได้กระเบนทั้งหลายตัว
ฉลับฉับแฉบขึ้นแล้วก็ลงว่ะ
ฝาหม้อหรือเปล่า
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อะไรพี่พลทำอะไร
ผมไม่ดูหัวมันกิน
พี่พลเบ็ดผม
วิ่ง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 ไปทางนู้น ซอยน้ำขาวอ่ะ
มาแล้วเว้ย
คล้ายๆกันนะ
สวิงกับตะขอเตรียมไว้หน่อย
เบ็ดไว้เอาเบ็ดนี้ขึ้นก่อน ว่าปลายมันสู้ไม่ได้
ใจเย็นใจเย็น
เอาไปนู่น
ค่อยๆ
โดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ย เรียบร้อย
ทำไมไม่ทันมัน
ครับ
ขาดไปแล้วพี่น้อง
อยู่อ่ะมันย้อน ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยมันย้อนนิดเดียวมันหลุดเลย
ขาดไปเลย
ไม่ขาด
พี่ต้องใจเย็น
หลุดไปแล้วพี่น้อง
ๆตัวใหญ่
โอ้โหหลุดว่ะ
โอ้โหอีกแล้ว วิ่งกันขนาดนี้หลุดได้ไง
หลุดหลุด
โอ้โห
หลุดหรือขาดไม่รู้
ขาดหลุด โอ้โห ในตัวเฉย
คนลงไม่อยู่
โอ้โห ปล่อยไปแล้ว
ตีแป๊บเดียวเอง
ปิดแล้ว ตีแบบนี้
โดนแล้วโดนแล้วข้างหน้า โดนแล้วโดนแล้วไดโนเสาร์
ก็ขึ้นมาเถอะ ปล่อยหลายตัวแล้ว อย่าให้หย่อนอย่าให้หย่อน
ขาว
จีจีจี
จีน้อย
มาแล้ว สามชั้นอ่ะไม่ให้
สัตว์ดิ้นให้พอใจเดี๋ยวกูมาเอาโอ้ยโทรปลาขอโทษทีโอ้ยกล้อง แรงมันดีจัง
เอามาไอ้แช่ไว้ดิ
หลุด
มาแล้ว ไอ้จีหนึ่งตัว
จีนะ หนึ่งปีแหละ
มันกลัวเขาเดี๋ยวเขาขีดเลย เนี่ยของอะไรอะไรเนี่ย
อินซีอินซี ผมน่าจะโดนทางเหลืองแล้วป่ะ
เหี้ยขีดไปไหนเอาไม่ออกอ่ะ ไม่เหี้ย
มันอยู่คนเดียว
เอาไป
โด
เดี๋ยวเอาขีดไปป่ะ
ว่าโดนทางเหลือง
มัดเบ็ดอยู่คนเดียว
ไม่มันเป็ดอยู่คนเดียว
คือมัน
โซะพี่น้อง
ไอ้ถือไว้ อะไรกัน
ก็น่าจะเจอกับมันอยู่คนเดียว
นี่กินลึกอ่ะ มันเป็น
จะเอาใส่สวิงไว้สักหน่อย
ตั้งนานแล้ว คนดู50 คน
เออ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ โอ้โหอย่าบอกนะ
โอ้โห
โอ้โห ผมว่าเสียวเลยอันเนี้ย
ขึ้นไปปลดเลย
ผมว่าเสียวเลย ผมมาเสียวเลย ข้างนอกมีปลาวะ ไม่มีด้วย อือหือแม่คนเดียวสองเป็ดเลย ตัวนี้เสือกปากเหนือไว้ เฮ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยพอมวยสมัครเล่น <laughs>
บ้า
ข้างล่างมีปลาเนี่ย
บ้าแล้วก็มาให้ดูดี มันคืออะไร
มันดื้อ
มาแล้วกะลีซี น้อยๆของผม
กะลีซีตามมาลังอ่ะ
จริงมันจะร้องออดแอดด้วยออดแอดออดแอด
อ่ะลุ้นกันต่อครับ
เอามึกหลอดใหม่มาตกอยู่คนเดียว
แกะไม่ยากนะทุกคนเดี๋ยวหน่อย ทุกคนดูจับอันนี้เดี๋ยวเรื่องเดียว
รถปลาหมึกตายมันแล้วมั้ง
ตามมาแล้ว เอาเลยนี่พี่กิฟที่ผมตัดละ
วันละลำเกือบ
กะลีซี
สวย สายเริ่มใหญ่ขึ้นป่ะ
โอ้โห
กะลีซีพี่น้อง ใส่งามๆ พี่น้องกะลีซี
เต็มหมักเงียงเลยคราวนี้
เจี๊ยบมีไซส์ว่ะ
มีไซส์หรือว่าเยอะ
กะลีซี แต่พลไม่ดึงคันนี้ไปหน่อย
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเราลงไปเลย
อ้าวไอ้ที่ไอ้โต๊ะแดกไอ้สัส ไอ้บ้า
ตัวเดียว แล้วตัวเดียวซะด้วย
เออ ไอ้ที่ไม่วิ่งล่าเลย ปลานิลทะเล
ไปแล้ว วิ่ง
พี่น้อง
ไอ้เหี้ยอ้าวมันขาดมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ขาดเหรอ
ปลากัดขาดไม่รู้เรื่องเลย
เออ ขาด
มาอีกแล้วเหรอ
เออไม่ดึงอ่ะ เออขาดสลิงขาดเลย
โอเค จาก ขุนบรรทมก็ให้ไปแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้แกใหม่นะให้ช่างมัด
ขาดหมดเลยไอ้เหี้ยขนาดสลิงนู้นขาด
นะ
ไม่ใช่เอ็นนะสลิงนู้นขาด
สวยเลย สวยๆพี่น้อง ลงต่อ
โอ้ย ตึกเป็นตัวไม่เข้าด้วย นี่
เกี่ยวหัวเลย
เป็นตัวหนึ่ง วิ่ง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 ไอ้สัส
สาม
หลามหลาม วิ่งวิ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ยังไม่ ยา วิ่ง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 ไอ้สัส
สาม
หลามหลาม วิ่งวิ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ยังไม่ ยา
อ้อ เดี๋ยวฉลามพี่น้อง เดี๋ยวฉลามพัดซาแล้ว
อยากขังจริงเดี๋ยวกูเดี๋ยวเจอยาสลบ มาแล้วครับปลาฉลามฮะ คืนด้วยฮะ ต้องยาสลบป่ะพี่
จับหางอีกครับ ได้เวลากลับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปสรุปปลาอยู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็10 โมง 11 โมงแล้วเนาะ มาแต่เมื่อคืนบ่ได้หยังเลยพี่น้องเอ้ย คืนได้ปลาตัวเดียว นอนเป่าฝนตก ทรมานครับ ตอนนี้เขากำลังเดินทางกลับเนาะ เดี๋ยวไปสรุปปลากันอยู่ บ้านอีกที่หนึ่งครับผม หลังจากเขาไปตกปลามาพี่น้อง เขาก็ได้ปลาประมาณนี้เนาะ ปลาฉลาม ฉลามกบเนาะ เขาก็จะได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็สิได้ปิดคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ เพื่อได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป
ไม่เล่น
วิถีนาทามสวัสดีครับ
ขอจับหน่อยครับ